สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Patty Style นะคะ วันนี้เราจะพาไปทำขนมนะคะ ที่เอาไว้กินตอนช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ มันเป็น เค้กป๊อปนะคะ หรือไม่ หรือเราก็รู้จักกันในนามว่าช็อคบอลนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ มาทำช็อคบอลกันค่ะ นี่ค่ะ บัตเตอร์เค้ก เราล้างมือเรียบร้อยนะคะ ก็มาขยำบัตเตอร์เค้กนะคะ หรือเค้กที่หน้าเสียๆเนาะ ที่มันไม่สวยก็ได้ หรือเค้กอะไรก็ได้ที่เหลือๆนะคะ เรามาขยำขยี้แบบนี้เลย แล้วก็เอาช็อกโกแลตนะคะ มาละลายค่ะ แล้วก็ค่อยๆผสมไปนะคะ อันนี้ใช้ หนึ่งแพ็คเลยนะคะเนี่ย ทำช็อคบอลครั้งแรกนะคะ กับบัตเตอร์เค้กนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ไม่ต้องใช้เตาอบอะไรแล้วนะคะ แค่นวดให้เข้ากันเสร็จแล้วก็มาชุบช็อกโกแลตนะคะ ที่นี่ก็ไม่มีขายเนาะ ทำกินเองเอาไว้เป็น ของ ในวันคริสต์มาสนะคะ เป็น Efterret พรุ่งนี้ก็ วันคริสต์มาสแล้วนะคะ นวดเข้าไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรานวดช็อกโกแลตกับเค้กเนยเข้าด้วยกันเรียบร้อยแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถปั้นได้นะคะ ทีนี้เราต้องการให้ลูกมันเท่ากันหมดนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ เราก็จะมาชั่งด้วยนะคะ ก็ชั่งดู ยี่สิบกรัม นี่ยี่สิบโอเค ลูกละยี่สิบกรัมนะ เราทำอย่างนี้ก่อนให้มันแน่น และก็ ทำให้มันกลมเนียนนะคะ ดูซิว่าจะได้กี่ลูก สองปอนด์นะคะ เค้ก เค้กเนยสด สองปอนด์ แต่เราก็ตัดทิ้งด้วย มันจะมีแบบว่า ตอนช่วงทำเค้กก็ เบอร์เบอร์ ก็มีไม่ไหม้นิดนึง ดี ดีนะที่เราไม่ได้ทำ ทำเค้กไอ้นั่นนะ นี่นะคะ ก็จะปั้นไปเรื่อยๆจนเค้กหมดเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าได้กี่ลูก มาจ้ะ มาลองทำกัน จะชุบช็อกโกแลตกันนะ เรามีช็อกโกแลตดำกับช็อกโกแลตขาวนะคะ อันนี้จะไม่ใช่ดำ สีน้ำตาล แล้วก็จะเอา บอลของเราจุ่มลงไปเลยนะคะ จุ่มไปแล้วก็ช้อนแบบนี้นะคะ แล้วก็ปาด ก็ทำอย่างนี้ไปนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะได้หน้าตาเป็นยังไงนะคะ กู๊ดยูน สุขสันต์วันคริสต์มาส ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ